เจ็ดสิบ
อือ
หกหกได้ไหม
เมื่อคืนมีคนรับแปดสิบเนี่ย
แปดสิบมันเวอร์ไปพี่
หกแปดได้ไหม
หกแปดได้
อ่ะเอาหกแปดเอา
เอา
คนละครึ่งทางไง
อ่ะคนละครึ่งทาง
ได้หกแปดนะ
ได้
โอเค
เจ็ดสามเจ็ดครับ
เดี๋ยวมีอยู่สองชุด
โอ้โหผมนึกว่ามีเป็นสิบ
ใช่งั้นขอหกหกได้ไหมหกหกได้ไหม
สามเจ็ด
ถ้าถ้ามีถ้ามีเกินสิบชุดผมจะเอาหกแปด
มันต้องลดเยอะแต่อันนี้มันมีน้อยมันก็ลดได้น้อยถูก
ไม่ใช่นี่มันคือคติผมถ้ามันน้อยคือมันก็ต้องราคารถ
หนู
นี่มันคติผมไง
แล้วจะซื้อไหม
ถ้าขายแพงไม่ไม่ซื้อก็ได้
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เหมือนกัน
แล้วแต่
แล้วแต่เหมือนกันไม่มีคนโทรแล้ว
โอ้พี่
ครับ
ขายเหล็กไหมครับพี่ขายเหล็กไหมครับผม
ว่าไงหยก
คุณไปไหนมาเนี่ยคุณเซิร์ก
อยู่ตู้ในมาดิ
ตีอะไรเนี่ย
ตีตีสนาม
และและจะขายไหม
แล้วจะเอาไหมหกแปดน่ะ
หกหก
หกแปด
ซื้อหกหก
ขายไปเป๊
หกแปด
เอาหกหก
หนูขายหกแปด
หกเจ็ดอ่ะคนละครึ่ง
กล่องหนึ่งเซิร์กเอาไว้กล่อง
โอ้ยพี่จะไม่ให้หนูกินข้าวไง
พันเดียวเอง
น้อง
เอามา
พันเดียวเอง
สี่หมื่น
แล้วเอามาให้ผมเลย
มาช้าไปเรียกอะไร
อ่ะหกเจ็ดอ่ะกระเป๋าเลขสองสามสอง
หกหนึ่งหนึ่ง
หกแปดไม่ได้หรอกครับ
หกเจ็ดห้าร้อย
อะไรมีเศษอันนี้
แล้วทำไมต้องเป็นห้าแล้วก็หกแปด
เหมือนในตู้บ้านมีมีแร่สีอยู่นะเซิร์ก
ไม่ต้องมาทำเสียงเศร้า
ไม่แน่ใจ
เอามาหกหก
เขาบอกเลยนะว่าแร่สีในตู้บ้าน
เอามา
เ
อ้ยทำไมมันลดลงแปลกๆอ่ะ
หกเจ็ดห้าร้อยเอามา
หกแปดได้ไหม
เอามา
โอเคหกแปด
หกเจ็ดหกเจ็ด
หกแปด
เอาหกเจ็ด
หกแปดสองพันมันก็มีค่าสำหรับหนูมันเติมน้ำมัน
ห้าร้อยมันก็มีค่าสำหรับผม
พี่พี่ฟังเขาทะเลาะกันพี่
เอาหกเจ็ดเอามา พันเดียวเอง
หกแปด
พันเดียวเอง
แล้วเรทตลาดตอนนี้มันเจ็ดสิบหนูก็ลดให้พี่สองพันแล้วทำไมมันยังไม่พออีก
เขาเขาขายกันหกหกตลาดอะตลาดกลางอะเจ็ดสิบแล้วมันมันคนบ้า พวกคนที่ขายอะมันคนบ้า
เขาโพสต์รับเขาไม่ได้โพสต์ขาย
มันพวกคนบ้าดิที่มันโพสต์รับกันอะแล้วไม่ไปขายคุณเจ็ดสิบเล่า
เดินอ่ะเดินผ่านให้พี่เซิร์ฟเลยดิ
ก็ถามอยู่ว่าจะเอาจะไม่เอาถ้าไม่เอา
เอามาเอามาสองสามสอง
หัวห้าหมื่น
เดินอ่ะเดินผ่านให้พี่เซิร์ฟหน่อย
แป๊บนึงอ่อนพี่ขอเคลียร์เรื่องแร่เสียแป๊บนึง เอามา
มึงกูเห็นมีคนเปิดรับรับรับเอแซฟเจเคว่ะ
โอ้พี่แต่ไม่ เจ เจ เค น้ำหนึ่งจุดหกเองพี่ เอแซน้ำหนึ่งจุดแปดผมถามว่า
อย่างนี้แล้วกันเรารวมเงินทั้งแก๊งเลยแทงเจ
พี่พี่รู้ไหมผม
แทงเอแซแล้ว
เอามา
เอามา
เออเรารวยนะพี่
สองสามสองเอามา
เออแป๊บนึงหาอยู่มัน
เนี่ย
เยอะเต็มตู้
แทงแทงเยอะกว่าสิบล้านนะพี่
ห้าสิบล้านอ่ะสี่ห้าสิบล้านที่เรามีอยู่
เล่มมันสวยเล่มไม่สวย
เนี่ยผมผมถามเขาว่า เจ เค น้ำน้อยจังครับพี่อาวุธ tier ต่ำกว่าไม่ใช่เหรอครับพี่เขาบอกตอน แอล จี อาร์ ของแดงก็เยอะมากครับ เจ เค ยังกินผมวัดจาก แอล จี อาร์ ล่าสุด
สองสามสอง
คนแทง เจ เค เยอะมาก เอ แซ แทบไม่มี
ก็นั่นแหละเรารวมกันอ่ะห้าหกสิบล้านอ่ะรวม
แทง
งั้นมาของไป
โยน
ของมาเงินไป
เลยนะเว้ย
เงินมาของไป
เงินของมาเงินไป
เอางี้อ้อนมีมีเหล็กให้แลกไหมอ้อนถาม
เอามาสองสามสอง
ก็ได้นะห้าร้อย
มีสามร้อยเอาปะ
ของมาเงินไป
มีเป็นหมื่นไม่ใช่วะถ้าก็กูจำไม่ผิดอ่ะ
หน้าตาพี่ไม่น่าเชื่อถือ
ไอเวส
ว่า
หน้าออกหล่อขนาดนี้บอกไม่เชื่อถือ
พี่ไม่ได้เดินมานานแล้วเนี่ยจัดให้พี่หน่อยดิน้องชาย
เอามา
มันจะ story
เต็มเมืองอ่ะ
ไม่ก็เอา
กระเป๋าหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองสามสอง
ให้พี่โชค
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เอามา
ไอเวทแล้วก็ซัพพลาย
สองสามสอง
ห้ามบิด
ไม่บิดสองสามสอง
ก็ลุงบอกเนี่ยอยู่กับมึงเขาบอกอยู่กับมึงอีกห้าสิบน่ะ
เพื่อนให้น้องค่าได้ไหมล่ะลดหน่อยอ่ะเพื่อนลดหน่อยเพื่อน
หนูลดแล้วเหลือหกสิบแปดเขาต่อหนูไปหกสิบเจ็ดตลาดรับกันเจ็ดสิบหนูลดให้เขาตั้งสองพันสองชุดมันก็สี่พันแล้วค่ะเกิดเขา
เฮ้ยนี่กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ผมเอาผมผมเอาเจ็ดเจ็ดอันเลยเจ็ดอันเท่าไหร่ครับ
เออ หกเจ็ดก็ได้
เจ็ดขวดเลยใช่ไหมครับพี่
ดีมาก
พี่กระกระเป๋ากระเป๋ามันกรีดไม่กันได้ไหมอะพี่
กระเป๋าอะไรแบ็คเอ้ยกระเป๋าอะไรแฟง
อะไรนะพี่
กระเป๋าอะไร
กระเป๋ากระเป๋าเพิ่มเลเวลอะพี่
กิฟให้กันได้
ขอบคุณมาก
พี่พี่ใช้กระเป๋าเวลอะไรพี่
พี่ใช้กระเป๋าเวล
อะไร
เวลหนึ่งเหรอ
แปดสี่หกครับดีแปดสี่
หกเจ็ด
แล้วแล้วถ้าสมมุติเรา
อันนี้มันหักค่าวงค่าแวดอะไรหมดแล้ว
ไม่มีแวดหนูขายตรงหนูเป็นผู้ผลิตหนูไม่มี
มันหักแวดอะไรหมดแล้วอันเนี้ย
ไม่มีแป๊บนึง
ออนเจ็ดแปดสอง
โอนไปหกเจ็ด
ฮะพี่โอนมาให้หนูแค่หกหกพี่คุณได้ยังไง
ฟังนะหกสิบเจ็ด
เขาแลกให้แล้วก็กิฟให้เราไงพี่ได้ไหม
แป๊บนึงโอนมาเท่าไหร่
โอนไปสองโอนไปหกหกแสนสามหมื่นสองพัน
ใช่แล้วก็โอนตังค์ให้เขาอะพี่เพราะเขามีเกรดไงพี่
มัน
ก็นี่ไง โอนไปหกเจ็ดนี่ไง มันแวดสองพัน
กระเป๋าอะไรนะพี่
กระเป๋ากาชาของจาก
แวดมันสองพัน
เอาเหรอ
กาชาใช่
ไอ้กระเป๋าแรกมันให้ไม่ได้
มันบวกแวดบวกแวดสองพัน
กระเป๋าแรกที่ไม่รู้แต่กระเป๋ากาชาให้ได้แต่กระเป๋า
อ่ะกระเป๋าอะไร
ไม่รู้
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
กระเป๋าอะไรกระเป๋าแรกเองมันให้ได้ไหมอะ
เฮ้ยโอ้ยพันเดียว
อะไรอีกอ่ะ
ครบแล้วไง
ไปหาซื้อ item กระเป๋ากาชา
อะไรนะ
ไหน
มันสองชุดอ่ะ
เอ้าก็นี่ไงสองชุดโอนไปแล้วนี่ไง
ซื้อ item เนี้ยมาแล้ว
หกหกห้าร้อย
อันนี้มันถาวรเหรอ
ไม่ถาวรพี่มันไม่
เอ้าผมบอกราคาว่าหกหกห้าร้อยนะ
ไม่เราคุยกันหกเจ็ดห้าร้อยด้วยซ้ำหนูอุตส่าห์ลดให้เหลือหกเจ็ดถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ลดแล้ว
ซื้อเลเวลกระเป๋ามากาชา
อ่ะแล้วขายเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยพี่แล้วแต่เลเวล
พันเดียว
ลองถามพี่ชาลีแบบ
น้ำมันลดได้ตั้ง
เปล่าอะไรเปล่าอะไร
แลกกระเป๋าหนึ่งใช้เลยแล้ว
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ไปกระเป๋าหนึ่ง
เอาอีกห้าร้อยคืนมา
อะไร
ห้าร้อย
ให้ไปแล้วก็ห้าร้อยนั่นไง
มันต้องเป็นพันหนึ่งสิมันสองชุดอะ
ละห้าร้อยไงให้ไปแล้วนี่ไง
ก็อีกห้าร้อยไง
อ่าเปล่าเลย
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง เออ อีกสองร้อยห้าสิบ
ฮะ เอาอีกเหรอสองร้อยห้าสิบ
เอาทุกบาททุกสตางค์มีค่ะหนูกำลังเป็นวัยรุ่นช่างตัว
โอ้เปล่าอะไร
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง เฮ้ย
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเอากูขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยห้าสิบบาทเดี๋ยวเว้ย เฮ้ย
ร้อยห้าสิบ
หายตัว อะไร
ร้อยห้าสิบ
ก็โอนไปแล้วร้อยหนึ่งไง
มันขาดอีกร้อยห้าสิบ
ขาดอีกร้อยห้าสิบป่ะอะไร
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งอย่ามาทาเรื่องทาเล่นอย่ามาเล่นลงเล่นดิน เฮ้ย
โอเคไม่น่าตามแล้วกูว่าห้าสิบบาทถ้าเขาตามแสดงว่า อะไร
เป็นไรอ่ะ
ก็อะไรก็ให้แล้วไง
มันมาตัวเลขนี่มันบวกลบคูณหารไม่ครบใช่ไหม
ก็ให้แล้วนี่ไง
ห้าสิบมันโอนไม่ได้แล้วเอาเงินสดมา
เจ้าอีกเหรอห้าสิบอ่ะ
ก็หนูบอกเลยว่าทุก
งั้นมาดิ
มานี่ มานู่น มาแล้ว ไหนอ่ะห้าสิบ
อะไรนะพี่
เปล่าอะไร
ซื้อของ
หนึ่งศูนย์
ไอ้เมฆมีแล้วทอง
ไม่มี
พอดีอ่ะอะไรยี่สิบห้าบาท
ไม่
เอาอีกเหรอ ไม่จบเหรอเนี่ย
เออแต่พี่แกงอะไรจัดเลยนะพี่แต่พี่แกงก็เปิดเยอะเขาเปิดห้าสิบกล่องอ่ะ เออกล่องอะไรเขาเยอะจัด
พวกไป
อะไร
คนเดียวไปทำอะไรอ่ะ
เราเอาให้ไปทำอะไรล่ะมันมันทำอะไรไม่ได้
เอาไปขายต่อมันได้ร้อยร้อยหนึ่งเลยนะ
มันต้องครบชุดหรือเปล่า
พี่เป๊ปพี่
เพื่อนเป๊ปเขาให้ของเกาะมาอย่างละหนึ่ง
แล้วนะ
เธอกระเป๋าอะไร
กระเป๋า
แล้วอย่างอื่นอ่ะ
สองสามสอง
คนเดียวคนเยอะ
กี่กล่องกันนะพี่
แป๊บนะ
โอ้โหเยอะโคตรคุ้ม
ครับ
ถ้าถ้าไม่รวมคุยที่บ้านเหรอ
รวมพี่รวมรวมเดี๋ยวเจอบ้านเลย
เพื่อน
พี่ดักแชทให้หน่อยดักแชทให้หน่อย
พี่พี่นั่งรอพี่นั่งรอที่โต๊ะประชุมนะ
โอเคพี่ได้พี่
ไอบีมไอบีมเครียดไอบีมเครียดเลย
เอ้า พี่เป๊ปให้อะไรมาพี่เป๊ป
หนูเป็นคน
ร้อยห้าสิบ
อะไรนะ
ก็คืนไปแล้ว
ร้อยห้าสิบ
อ๋อขอบคุณครับพี่อะไรนะ
แล้วหนูก็คืนไปแล้วด้วย
อ่ะเปล่าอะไรเปล่าอะไร
แล้วก็ เอ ดี อีก
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าสิบบาทยิบ
พอเถอะเลิกตามเถอะยี่ห้าบาท ฮะอะไร
ห้าสองสอง
อะไร อะไร
ครับ
ฮะเป็นไรอ่ะ
ยี่สิบห้าก็มีค่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่ทำไมหนูจะไม่หลอดตังค์กินข้าวแล้วนะ
โอ้ย
ไม่รู้ไหมว่าหนูต้องทำงานนานขนาดไหนก็หนูจะได้
อ่ะหวังว่าจะไม่ตามกูมาอีกนะ ไม่กระเป๋าเลยเบส
เอออยู่เลเวล
ให้พี่เก็บไว้ครับถัง
เจ็ดสามเจ็ด
หรือเปล่า
ครับผิดของอยู่เออ
ขอเลขสักร้อยดิ
ว่า
ของกระแดงห้าพัน
พี่ให้เว้นหมดเลยอ่อน
แดงไม่มี
เอาเลย
ขอบคุณค่ะ
แดงอ่ะ
โอเค
จะซื้อจากของกับพี่
เอาอีกแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่พี่พี่ซื้อนี่จากเขาแร่แร่สีไงเพิ่งคุยคุยเสร็จ
อีกแล้วไง
พี่ออนพี่ผมพามาแล้วพี่ วันนี้แหละพี่
เลยนะ
มามามาตีต่อ